1คำถาม หัวระดับความหื่นของคนที่คุณจะคุยด้วย คำถามเนี่ยผมเล่นมาตั้งแต่สมัยผมอายุ 20 ซึ่งโอกาสพลาดเนี่ยเรียกว่า น้อยมากน้อยมากนี่ก็คือไม่ถึง 5 คนที่จะไม่ใช่แบบที่ คำถามเฉลย นะฮะเพราะฉะนั้นคนที่คิดว่าอยากจะลองเอาคำถามนี้ไปใช้ดูเนี่ยลองดูนะคุณจะได้ไม่พลาด คำถามเนี่ยมันมีอยู่ว่าคุณลองถามคนที่คุณคุยว่าถ้าเกิดเป็นงู จะเลือกนอนแบบไหน ข้อ 1 นอนตรงๆแบบนี้เลย ข้อ 2 นอนขด ไปขดมาเป็นรูปตัว S ข้อ 3 นอนขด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 เป็นวงกลมแล้วชูคอขึ้นมา ข้อ 4 นอนบนต้นไม้ เอาละฮะคุณลองเลือกมาว่าคุณจะเลือกคำตอบข้อไหนกันแล้วเดี๋ยวผมจะมาเฉลย อ่ะโอเค ข้อ 1 เฉลยนะฮะข้อ 1 นอนตรงๆก็คือตรงๆแบบนี้เลย จะเป็นพวกประเภทที่แบบว่า อยู่เฉยๆ นิ่งๆไม่สนใจในเรื่องเซ็ก ถ้าเกิด มีก็ได้ไม่มีก็ได้แต่ไม่มีพวกเนี้ยก็จะเป็นเรียกว่าดีกว่านะฮะคือเป็นพวกประเภทที่ว่าแบบน่าเบื่อถ้าเกิดสมมุติว่าคุณเป็นคนที่ว่าแบบจัดอยู่แล้วเงี้ยแล้วคุณไปถามคำถามเนี่ยเจอคำตอบเนี่ยยังไงคนนั้นเข้ากับคุณไม่ได้แน่นอนนะฮะ ส่วนข้อที่ 2 ที่นอนขดเป็นตัว S คนประเภทเนี้ยจะเจอได้เยอะนะฮะเพราะว่าเขาจะเป็นผู้ประเภทที่ว่าตามใจแฟน ยังไงก็ได้ได้หมดเป็น เรียกว่าเป็นผู้ตามแต่ไม่ใช่ผู้นำนะฮะอันเนี้ยจะเจอได้เยอะมาก ข้อ 3นอนขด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 เป็นวงกลมแล้วชูคอขึ้นมานะฮะ ข้อเนี้ยจะเป็นพวกประเภทประมาณว่า อยากรู้อยากเห็น แต่ไม่กล้านำ จะเป็นผู้ตามที่ดีมากกว่าถ้าเกิดเราเป็นคนที่จัดมากๆเลยอย่างชอบแนว outdoor อะไรเงี้ยนะฮะไปเจอคนประเภทที่3เนี่ย รับรองว่า มัน ข้อ 4 นอนบนต้นไม้ นอนบนต้นไม้เนี่ยจัดได้อยู่ประเภทที่ว่าแบบ บนสุดแหละของ4ตัวที่บอกมานะฮะ ตัวบนต้นไม้เนี่ยคือประเภทที่ว่าอยากรู้อยากลองคืออารมณ์ที่ว่าแบบหื่นแบบ จัดๆเลยอะไรเงี้ยคนที่ตอบข้อ4ให้คุณให้ลองถามไปเลยนะฮะว่าเคย outdoor ไหม รับรองว่าต้องเคยไม่มีใครบอกไม่เคยแน่นอนสำหรับคนเลือกข้อ4นะครับเพราะฉะนั้น คุณลองเอาคำถามเนี่ย ไปเล่น ผมรับรองว่าถ้าคุณเลือกข้อ 4 กับอีกคนนึงเลือกข้อ 1 มันจะไม่มีวันเข้ากันได้แน่นอนนะฮะถ้าข้อ 4 กับข้อ 3 ตัวที่ 4 กับตัวที่ 3 เนี่ย โอเค happy แต่ถ้าเกิดตัวที่ 4 กับตัวที่ 4 เจอกันเนี่ย